ปัด เขาเรียกว่าช่วงสักห้าปีสิบปีมานี้ก็สามร้อย Fairlady แซด เอ็กซ์ นะ นี่ก็กลุ่มรถสปอร์ตของนิสสันเขาทีเด็ดเลย สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว รถนิสสันคุณภาพดีๆ ทุกรุ่นทุกแบบ รถยอดนิยมจากแดนประดิษฐ์ นิสสัน กด sub นะครับ กด sub กด sub เลยครับ ถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ Facebook Marketplace นะครับ มีทุกอย่างที่คุณต้องการจริงๆนะครับ ขอขอบคุณไว้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีรายละเอียดข้อมูลของรถแล้วก็ผู้ขายเอาไว้ฮะ ก็ดูรูปโปรไฟล์เขาครับ เขาชื่ออะไรก็เข้ามาใน Facebook ใส่ชื่อนั้น search หาเจ้าของรถได้โดยตรงนะครับ ถ้าเข้าไปแล้วเจอเบอร์ก็โทรไป ไม่เจอเบอร์ก็ส่ง message ไปครับ ทั้งเครื่องยนต์ ทั้งช่วงล่าง ทั้งภายใน ไว้ใจได้หายห่วง สำหรับช่องทางที่ท่านจะได้ติดต่อกับเจ้าของรถผู้ขายนะครับ ก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่เรานำนำเสนอมันก็มาจาก Facebook Marketplace นะครับ ที่นี่มีแต่ของดีๆจริงๆนะฮะ ก็ รายละเอียดก็จะมีอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ เจอชื่อผู้ขายโปรไฟล์ผู้ขายท่านก็สามารถเข้าไปใน Facebook แล้วก็ พิมพ์รายชื่อของเจ้าของผู้ขายเข้าไปได้เลยครับ แล้วกด search ก็จะเจอเขาเองครับ แล้วก็ message หรือถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อไปหาเขาได้เลยนะครับผม เห็นคันนี้แล้วมีความรู้สึกว่า ดีใจแทนกับเจ้าของคนใหม่ที่จะได้รถคันนี้ไปครอบครองเลยนะครับแม่ ดูแลมาดีจริงๆ รถแบบนี้นะครับ ถ้าเรา ดูดูอย่างดีนะครับ ตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะ ท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะ มันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับ ถึงหลักหมื่นเลยนะ ถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ